ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ป่วยที่ตรวจรอบเช้าห้อง สองศูนย์สาม สองศูนย์ห้า นะคะ เฉพาะรอบเช้านะคะ ห้อง สองศูนย์สาม สองศูนย์ห้า ติดต่อจุดเช็คอินได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอดูคิวนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจกับอาจารย์นพดลสิรินะคะโรคเลือดนะคะ ให้ติดต่อจุดเช็คอินหน้าห้องตรวจ สองศูนย์เจ็ด ได้เลยนะคะ
เออ อยู่หน้าห้องจอดรถอ่ะเองเสร็จแล้วนะ ห้องเอ็กซเรย์ตรงไหนวะ